ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะ คุณพระเจ้าสำหรับวันนี้อีกวันหนึ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมชีวิตใหม่แล้วก็เป็นชีวิตที่ยอดเยี่ยมให้เรามีความเชื่อวันนี้เรายังอยู่ในหัวข้อที่บอกว่าหมายสำคัญและการอัศจรรย์นะคะ พระเจ้าต้องการที่จะร่วมงานกับเรา นะคะเพราะฉะนั้นเราจะไม่เพียงเป็นผู้เชื่อแล้วก็ เราไม่ได้ตอบสนองพระเจ้าเราจะตอบสนองพระเจ้าในสิ่งที่พระเจ้าต้องการที่จะให้เราทำเพราะฉะนั้นพระเจ้าก็มองหาคนที่มีความเชื่อ คนที่จะทำงานร่วมกับพระองค์ คนที่จะคิดตามแผนการตามนโยบายของพระเจ้ากล้าที่จะเชื่อในสิ่งที่เหนือธรรมชาติกล้าที่จะจ่ายราคา เพื่อที่จะเห็นการอัศจรรย์เพราะว่าการอัศจรรย์หมายสำคัญมี ราคาสูงเราต้องจ่ายเราจะเป็นคริสเตียนเนื้อหนังไม่ได้ เราจะเป็นคริสเตียน แบบครึ่งครึ่งกลางๆหรือเชื่อผิวเผินก็ไม่ได้ เราจำเป็นจะต้องแตกต่างเราจะต้องเป็นผู้ที่จะรับการเปลี่ยนแปลงอยู่ใกล้ชิดกับพระเจ้าอยู่ตลอดวันเวลานะคะ เราจะ ดูพระวจนะคำของพระเจ้าในอิสยาห์บทที่แปดข้อที่สิบแปดบอกว่าดูสิข้าพเจ้าและบุตรซึ่งพระยาเวห์ประทานแก่ข้าพเจ้านั้น เป็นหมายสำคัญและเป็นสัญลักษณ์ในอิสราเอลที่มาจากพระยาเวห์จอมทัพผู้ประทับบนภูเขาสิโยนเพราะฉะนั้นสิ่งที่พระเจ้าต้องการที่จะประทานก็คือพระเจ้าอยากจะประทานหมายสำคัญและก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเรา เราต้องยอมที่จะนะคะจ่ายราคาในการที่จะอุทิศตัวอุทิศตนที่จะใกล้ชิดติดสนิทกับพระเจ้า เราจะเปลี่ยนแปลงโลกได้อย่างไรถ้าเรายังเป็นเหมือนโลกนี้ถ้าเราดำเนินชีวิตไม่แตกต่างจากชาวโลก เราจะเปลี่ยนแปลงคนที่ไม่เชื่อคนที่กำลัง อยู่ในอาณาจักรแห่งความมืด เราจะไปมืดเหมือนเขาไม่ได้นะเราต้องเป็นคริสเตียนที่ส่องสว่างเป็นเกลือเป็นชาวสวรรค์ที่อยู่ในโลกนี้เราต้องเป็นแบบสวรรค์เพื่อจะเปลี่ยนแปลงโลกนี้ เราจะไม่ได้บอกว่าเราไม่เปลี่ยนแปลง ถ้าเราไม่เปลี่ยนเราก็เปลี่ยนโลกไม่ได้ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าให้พระคำกับเรามาเพื่อเราจะรับพระวจนะทำตามถ้อยคำของพระเจ้า เราจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนเพราะฉะนั้นเราต้องเปิดใจในถ้อยคำของพระเจ้า ที่พระเจ้าตรัสกับเราพูดกับเรา เมื่อเราเชื่อและทำตามพระเจ้าต้องการที่จะยกเราขึ้นในระดับแบบชาวสวรรค์ เราไม่ได้ทำดีเพื่ออยากจะไปสวรรค์แต่เราทำดี เรามีคุณธรรมมีศีลธรรมมีชีวิตที่เชื่อฟังทำตามพระคำของพระเจ้าเพราะเราเป็นชาวสวรรค์ เพราะเรากำลังอยู่ในระดับแบบวัฒนธรรมสวรรค์เพราะฉะนั้นเราต้องคิดแล้วก็เชื่อแล้วก็ทำตามพระคำของพระเจ้า เราจะไม่ต่อต้านพระวจนะคำของพระองค์ เราจำเป็นจะต้องยอมรับว่าเราถูกเรียกมาให้เหนือธรรมชาติไม่เพียงแต่เราเป็นมนุษย์คนบาป หรือเราเป็นมนุษย์ธรรมชาติเมื่อเราต้อนรับพระเยซูคริสต์เมื่อเรามีนะคะพระเจ้าเข้าไปอยู่ในชีวิตของเราเราก็จะมีธรรมชาติของพระเจ้าคือชีวิตที่เหนือธรรมชาติอยู่ในชีวิตของเราด้วยเราต้องมีความต้องการหิวกระหายความเชื่อที่เหนือธรรมชาติอยากจะมีชีวิตนะที่มีการอัศจรรย์ อยากจะให้พระเจ้าทำการอัศจรรย์ผ่านเรา อยากให้ชีวิตของเรามีประสบการณ์กับการ อัศจรรย์หมายสำคัญทุกๆวันเรื่อยไปเพราะว่าพระเจ้าเป็น แบบอย่างเราก็อยากจะทำตามที่พระเจ้าเป็นที่พระเจ้ามีพระประสงค์ที่พระเจ้าอยากจะให้เรามีการอัศจรรย์เกิดขึ้นทุกวันทุกวันเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าปัญหามันก็มีทุกวัน ผีมันก็ทำงานทุกวันเราก็ต้องการฤทธิเดชเราก็ต้องการความเชื่อที่มีการอัศจรรย์ทุกวัน เราต้องมี เราต้องการถ้าเราต้องการเราก็ต้องมีก็คือมีการอัศจรรย์ที่มาจากพระเจ้าเนี่ยที่พระเจ้าจะใช้เราที่พระเจ้าจะเจิมเราที่เราที่จะเชื่อแล้วก็ปลดปล่อยฤทธิเดชหมายสำคัญการอัศจรรย์ธรรมชาติของพระเจ้าที่เรียกว่าเหนือธรรมชาติอย่างต่อเนื่อง เพื่อจะหักล้างล้มล้างสิ่งที่มารซาตานมาปลูกมาหว่านหรือทำงานอาละวาดมนุษย์ทุกวัน พร้อมกับอาละวาดพวกเราด้วยเราจะมาเฉยไม่ได้เราต้องขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าได้ทรงเป็นผู้ประทานหมายสำคัญและการอัศจรรย์ ดูสิข้าพเจ้าและบุตรซึ่งพระยาเวห์ประทานแก่ข้าพเจ้านั้นเป็นหมายสำคัญและเป็นสัญลักษณ์ในอิสราเอลที่มาจากพระยาเวห์จอมทัพผู้ประทับอยู่บนภูเขาสิโยน เอเมน พระเจ้าต้องการที่จะให้เราหิวกระหาย ต้องการความเชื่อที่เชื่อแบบเหนือธรรมชาติด้วย เราต้องตอบสนองแผนการแผนงานของพระเจ้าหมายสำคัญเป็นหมายสำคัญที่เหนือธรรมชาติบ่งบอกว่าพระเจ้าอยู่กับเรา ที่เรียกว่าอิมมานูเอล หมายสำคัญไม่ได้เกิดขึ้นชั่วคราวแต่อยู่กับเราตลอดวันตลอดไปด้วย นะหมายสำคัญจะอยู่กับเราตลอดเวลาถ้าเราเชื่ออย่างต่อเนื่อง ถ้าเราต้องการ แม้ว่าเราเผชิญกับปัญหาแต่พระเจ้าก็ให้เราชนะเสมอ เราต้องรับการเปิดเผยที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่มาจากพระเจ้าก็เรียกว่ามีการเปิดเผยขึ้นเรื่อยๆจะไม่อยู่เท่าเดิมต้องพัฒนาความสัมพันธ์กับพระเจ้าไม่ใช่ออกห่างจากพระเจ้านะคะชีวิตของอาดัมและเอวาเมื่อเขาเชื่อฟัง เขาจะเป็นคนหนึ่งที่อยู่ใกล้ชิดกับพระเจ้าตอนที่เขายังไม่ล้มลงเขาจะได้ยินเสียงของพระเจ้าตลอดเวลาเขาจะสนทนากับพระเจ้าพระเจ้าจะเสด็จมาหาเขาตลอดนะคะ เมื่ออาดัมเอวาตอนที่เขาล้มพระเจ้าก็ไม่ได้ไปไหนแต่ว่าเขาก็ไม่สามารถที่จะได้ยินเสียงของพระเจ้าได้ เพราะว่าเขาล้มลง พระเจ้าก็ยังอยู่ในสวน ไม่ได้อยู่ภายนอกแต่เนื่องจากว่าเขาได้แยกจากพระเจ้า เขาไม่เชื่อฟังเพราะเขากินผลไม้นั้น แม้ว่าเขาจะยังไม่ตายทันทีในเรื่องเนื้อหนังนะคะเขายังมีอายุอยู่อีกเก้าร้อยสามสิบปีแต่เขาได้ตายฝ่ายวิญญาณความตายไม่ได้บอกว่าเขาตายทันทียังมีชีวิตอยู่แปลว่าเขาถูกแยกจากพระเจ้าเมื่ออาดัมกินผลไม้อาดัมสูญเสียที่จะสามัคคีธรรมกับพระเจ้า สูญเสียชีวิตแบบพระเจ้าอาดัมสูญเสียชีวิตที่ติดสนิทหรือว่าสนิทสนมในพระเจ้าทั้งๆที่พระเจ้าก็อยู่ในสวนถ้าเราทำบาปถ้าเราล้มลงในความบาปถ้าเราไม่ได้เชื่อฟังพระคำของพระเจ้ามันก็เท่ากับว่า เขาได้ตายจากพระเจ้า เขาจะไม่สามารถได้ยินเสียงพระเจ้า ประตูใจของเขาก็จะปิดตาฝ่ายวิญญาณเขาจะปิดลง พระเจ้าตะโกนหาเขาเรียกเขาอาดัมอาดัมพระเจ้าไม่ได้อยู่นอกสวนนะคะ พระเจ้ายังอยู่ที่นั่นแต่เขาไม่ได้ยินเพราะทุกสิ่งทุกอย่างของเขามันถูกแยกจากพระเจ้า โดยอัตโนมัติให้เราระมัดระวังถ้าเราเป็นคนที่แข็งกระด้างมีใจกบฏต่อพระเจ้าไม่เชื่อฟังพระวจนะมีใจปิดมีใจแข็งกระด้างต่อพระเจ้าจะทำให้เรามีชีวิตที่ตายจากพระเจ้าทั้งๆที่เราก็ยังไม่ได้ตายจากโลกนี้ขอพระเจ้าช่วยเรานะคะมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องมีความเชื่อมีการเชื่อฟังพระเจ้าอย่างต่อเนื่อง เพื่อเราจะไม่ตายฝ่ายวิญญาณ หลายคนนะคะเมื่อเราแข็งกระด้างต่อพระวจนะต่อต้านพระคำของพระเจ้าเป็นเหตุให้เราตาย ฝ่ายวิญญาณแม้ว่าเราจะอ้างว่าเราเป็นคริสเตียน เราเป็นลูกหลานของคริสเตียนหรือบางครั้งเราเป็นคริสเตียนอยู่ในมีความเชื่อมานาน อยู่โบสถ์มานานอายุไขเราก็นานแต่ว่าพระเจ้าจะไม่ได้ดูตรงนั้นพระเจ้าจะดูการที่เราสามัคคีธรรมเชื่อฟังพระเจ้าไม่ได้สูญเสียการสนิทสนมกับพระเจ้า คือเรา ตั้งอกตั้งใจที่จะมีพระเจ้าแล้วก็ยอมรับพระเจ้าแล้วก็เชื่อฟังพระคำของพระเจ้าไม่ต่อต้านพระเจ้าไม่เย่อหยิ่งต่อพระเจ้าไม่แข็งกระด้างต่อพระองค์ เราจะมีหมายสำคัญแน่นอน เราจะมีการอัศจรรย์อยู่ในเส้นทางที่เรากำลังเดินไปเพราะฉะนั้นมนุษย์ที่เกิดมาในโลกนี้เป็นมนุษย์ที่อยู่ในเส้นทางแห่งความตาย มนุษย์ในโลกนี้ตายสองครั้ง แต่คริสเตียนเราไม่ได้ตายเราจากโลกนี้ไปหลับไปแล้วก็ไปต่ออยู่ที่แผ่นดินของพระเจ้าไปอยู่กับพระเจ้าเป็นการย้ายอาณาจักรแผ่นดินโลกไปอยู่ในอาณาจักรสวรรค์ แค่นั้นเอง แต่สำหรับคนที่ไม่ได้รู้จักกับพระเจ้าเขาจะตายจากพระเจ้าตลอดไปนิจนิรันดร์เขาจะไม่ได้ไปสวรรค์เขาจะไปนรกถูกแยกชั่วนิจนิรันดร์ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่น่ากลัว เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องไม่ได้รักสนุกสนานมากกว่ารักพระเจ้าหรือไม่ได้รักโลกหรือเป็นแบบโลกมีชีวิตที่เสื่อมถอยหลงหายหลงผิดไม่เชื่อฟังพระเจ้าเราจะตายจากพระเจ้า เราจะไม่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้า เราไม่สามารถที่จะติดสนิทกับพระเจ้าหรือสนิทสนมกับพระเจ้าเหมือนเดิมเราจะเหี่ยวแห้งความสัมพันธ์เราก็ตายลง นี่คือสิ่งที่น่ากลัว เราเป็นคริสเตียนก็จริงแต่ว่าเราได้ตายฝ่ายวิญญาณเราได้หลงหายหลงผิดวันนี้ขอพระเจ้าเมตตาเราที่เราจะไม่ได้เดินอยู่ในเส้นทางแห่งความตายการตายฝ่ายวิญญาณ การตายนะฝ่ายกายภาพแน่นอนทุกคนจะต้องตายทุกคนจะต้องจากโลกนี้ไป แต่การที่เราจะไปอยู่ที่ไหนเนี่ยสำคัญ เพราะว่าการที่เราอยู่ในโลกนี้เป็นเรื่องชั่วคราว แต่การที่เราจากโลกนี้ไปเป็นเรื่องที่เราจะต้องมีชีวิตที่ไปอยู่กับพระเจ้านิรันดร์หรือเราจะไปอยู่ในนรกนิรันดร์มันขึ้นอยู่กับเลือกการตัดสินใจตอนที่เรามีชีวิตอยู่ให้เราระมัดระวังในเรื่องการใช้ชีวิตในเรื่องการดำเนินชีวิตไปกับพระเจ้าในโลกนี้เราต้องจ่ายราคารักษาฟูมฟักระดับการเจิมและความเชื่อของเราอย่างต่อเนื่องเพื่อเราจะไม่อยู่ในเส้นทางแห่งความตาย เพราะฉะนั้นการที่เรามีพระเยซูคริสต์ก็ไม่ได้เกี่ยวก็ไม่ได้เกี่ยวว่านะคะเราจะไม่ได้จากโลกนี้เราจะจากโลกนี้ไปอยู่กับพระเจ้า แต่การที่เรายังไม่ตายนี่แหละเราจำเป็นจะต้องติดสนิทกับพระเจ้าสามัคคีธรรมกับพระเจ้ามีความเชื่ออยู่ในเส้นทางของพระเจ้าอยู่ตลอด หลายคนมีความคิดบอกว่าโอ้ยังไม่ได้ตายตอนนี้หรอกอายุยังน้อยไปสนุกสนานไปเที่ยวเตร่เฮฮาก่อนเดี๋ยวค่อยมากลับใจใหม่ ฟังดีๆ มนุษย์ทุกคนที่อยู่ในโลกใบนี้บอกเลยไงว่าเป็นมนุษย์ที่อยู่ในเส้นทางเส้นทางแห่งความตายแม้แต่อยู่ในท้องก็ยังตายได้เลยตัวอ่อนก็ตายง่ายนะ ทารกก็ตายได้ง่ายนะ ทุกวันนี้มีการตายหลายระดับ หลายวัย ยังไม่ได้โผล่มาดูโลกใบนี้เลย หลายคนเราก็เห็นว่าทารกก็ตายแล้วเพราะว่า บางทีมีการทำแท้ง มีการเจ็บไข้ได้ป่วยมนุษย์นะคะไม่ได้บอกว่าเรา จะมีชีวิตอย่างเขาเรียกว่าสุขสบายไม่ได้อยู่ในเส้นทางแห่งความตายเริ่มต้นก็อยู่ในเส้นทางแห่งความตายแล้วทารกและเด็กๆอาจจะตายได้ ทุกเพศทุกวัยสามารถตายได้ และเกิดอุบัติเหตุอุบัติภัยได้ถ้าเราไม่ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าแล้วก็มีความหมาย เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าคนแก่เท่านั้นตายทุกวันนี้วัยรุ่นก็ตายได้ถ้าใช้ชีวิตไม่ถูกต้อง เราก็เห็นการตายของวัยรุ่นก็เยอะการตายของคนที่อยู่ในท้องแม่ก็ยังตายได้เลยถ้าแม่ผิดปกติถ้าแม่มีความทุกข์บางทีคนทุกวันนี้ก็ตัดสินใจทำลายลูกก็ นี่แหละนะ อย่าบอกว่าคนแก่เท่านั้นไม้ใกล้ฝั่งทุกเพศทุกวัยอยู่ในเส้นทางแห่งความตาย เราจึงต้องการพระเจ้าเราถึงต้องการความสัมพันธ์กับพระเจ้าเพื่อเราจะไม่ตายทั้งฝ่ายวิญญาณแล้วก็ฝ่ายกายภาพทำไมเราต้องสนใจชีวิตของลูกๆนะเด็กๆเพื่อที่จะนำเขามาโบสถ์แล้วก็ถวายชีวิตของเขาให้กับพระเจ้า ขนาดเราทุ่มเทจ่ายราคาขนาดนั้นนะเด็กบางคนยังไม่ได้เอาพระเจ้าเลย เด็กบางคนยังดื้อดึงและกบฏอยู่ในเส้นทางแห่งความตายไม่เชื่อฟังบิดามารดาไม่เชื่อฟังพระเจ้าเลย โลกของเรามันมืดขนาดนั้นนะคะ จะบอกให้ยิ่งในยุคสุดท้ายนี้เราก็เห็นว่าถ้าเราไปอ่านในทิโมธีว่ามนุษย์เป็นอย่างไรเราจะเข้าใจ ไร้กฎเกณฑ์ไร้ระเบียบไร้ยางอายอกตัญญูไม่เชื่อฟังบิดามารดา ไร้มนุษยธรรมไร้ศีลธรรม ตกต่ำย่ำแย่นิสัยของมนุษย์ในยุคนี้ถ้าไม่ได้เปิดใจกับพระเจ้า มันหนัก นะคะ อยู่ในเส้นทางแห่งความตายตลอดขอบคุณพระเจ้าที่นะคะ เราต้องจ่ายราคาในการเชื่อฟังพระเจ้าเราต้องจ่ายราคาในการติดตามพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่มีพระวิญญาณเทลงมามีพระวิญญาณมัดจำมีพระวิญญาณที่จะสถิตอยู่กับเรา ในโรมบทที่แปดข้อที่เก้านะคะถ้าพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่ในพวกท่านแล้วท่านก็จะไม่อยู่ในเนื้อหนังแต่จะอยู่ในพระวิญญาณใครไม่มีพระวิญญาณของพระคริสต์คนนั้นก็ไม่เป็นของพระองค์ เห็นไหม เราต้องมีพระเยซูคริสต์ถ้าเรามีพระเยซูคริสต์พระวิญญาณก็จะเข้ามาในชีวิตของท่าน ก็จะทำให้เรามีพลังทำให้เรามีความเชื่อที่สดใหม่เราจะเคลื่อนไปด้วยกำลังที่มาจากพระวิญญาณกำลังที่มาจากพระเยซูคริสต์แล้วก็มีพระวจนะคำของพระเจ้าที่ใหม่สด ถ้าเราไม่มีพระวิญญาณเราไม่ใช่ของพระคริสต์เราไม่ใช่ของพระองค์ถ้าพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่ในพวกท่านแล้วท่านไม่อยู่ในเนื้อหนัง ถ้าคนที่มีพระวิญญาณ ก็มีผลพระวิญญาณ ถ้าเราไม่มีพระวิญญาณ มันก็ไม่มีผลพระวิญญาณ มันก็จะมีผลของเนื้อหนังผลของเนื้อหนังก็เห็นได้ชัด มีอะไรล่ะ ก็ไปอ่านดูไม่ว่าจะอยู่ในกาลาเทียโกรธเกลียดชิงชังอาฆาตแค้นพยาบาทมีความสกปรกโสโครกสิ่งต่างๆนี่คือการที่เราไม่ได้มีพระวิญญาณไม่ได้เคลื่อนไปกับพระวิญญาณทำบาปหน้าตาเฉย เราก็ไม่สะทกสะท้าน แข็งกระด้างนะคะ จนไม่รู้ว่าเราทำ ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะไม่เสื่อมถึงขนาดนั้นที่เราจะไม่เป็นคริสเตียนศาสนาเนื้อหนังแล้วก็ไม่ตกต่ำย่ำแย่จนเราไม่รู้ว่าเรากำลังดำเนินชีวิตขั้นต่ำขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะไม่ให้ชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราปิดตัวลง เพราะว่าวิญญาณของโลกเพราะว่าวิญญาณที่ไม่เชื่อฟังทำให้เราตายทำให้เรากำลังดำเนินชีวิตไปสู่ความตาย และบางคนรู้ด้วยแต่ตั้งใจที่จะตาย นี้ขอพระเจ้าช่วยเราก็ขึ้นอยู่กับเรานั่นแหละว่าเราจะเลือกมีชีวิตแบบหมายสำคัญและการอัศจรรย์ไหมเราต้องการให้พระวิญญาณอยู่กับเราไหม ถ้าพระวิญญาณอยู่กับเราเราจะมีผลพระวิญญาณเราจะมีหมายสำคัญและการอัศจรรย์ พระเจ้าคืออิมมานูเอลของเรา ด้วยเหตุนี้เองพระเจ้าจึงบอกว่าพระเจ้าสัญญาว่าถ้าเราเชื่อและทำตามถ้าเราไม่ปฏิเสธพระเจ้าพระเจ้าสัญญากับเราเสมอว่าพระองค์จะไม่มีวันทอดทิ้งเรา พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อและพระองค์จะไม่เปลี่ยนแปลง นะ เมื่อพระเจ้าเรียกเราพระเจ้าจะไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาพระเจ้าอยากจะอยู่กับเรา พระเจ้าทำทุกวิถีทางที่จะได้เรามา เมื่อมนุษย์หลงหายหลงเจินนะคะในสวนเอเดนอาดัมล้มเหลวในการเชื่อฟังไม่ต้องการพระเจ้าแต่พระเจ้าก็ยังนะคะที่จะต้องการให้มนุษย์มาอยู่กับพระองค์พระองค์จึงส่งพระบุตรของพระองค์ลงมา ตายไถ่บาปเรา เพื่อจะได้เรา ใครก็แล้วแต่ที่ยอมรับพระเยซูคริสต์เราก็จะคืนดีกับพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกพระเจ้าปรารถนาที่จะมีเราไปกับเราอยู่กับเรานี่คือพระสัญญาของพระเจ้าที่บอกว่าอิมมานูเอล สรรเสริญเราขอบคุณพระเจ้าที่เรามีพระเจ้าผู้ทรงปรารถนาดีแล้วก็ต้องการเรายอมรับเรานะต้องการที่จะฉุดกระชากลากเราออกจากบึงไฟนรกออกจากภูตผีปีศาจออกจากคำสาปแช่งออกจากความมืด อาณาจักรแห่งความมืด โอ้พี่น้องเอ๋ยไม่มีความรักใดที่ยิ่งใหญ่เท่ากับพระเจ้าบางทีเราก็มีความจำกัดแต่พระเจ้าเนี่ยไม่จำกัดเราจึงต้องการการอัศจรรย์เราต้องการพระวิญญาณเราต้องการกำลังที่มาจากพระเจ้าที่จะเผชิญกับทุกสิ่งได้โดยพระองค์เป็นผู้เสริมกำลังในฟิลิปปีบทที่สี่ข้อสิบสามข้าพเจ้าเผชิญได้ทุกอย่างโดยพระองค์เป็นผู้เสริมกำลังข้าพเจ้าเราต้องการพระเจ้าเราต้องการกำลังเราต้องการฤทธิเดชเราต้องการที่จะมีชีวิตที่ไปต่อกับพระเจ้าแม้ว่าเราจะเผชิญกับปัญหามากมาย ถ้าพระเจ้าอยู่กับเราเราจะมีกำลังเราจะมีหมายสำคัญเราจะไปกับพระเจ้าอย่างต่อเนื่องเราจะรักพระเจ้าแล้วก็รับใช้พระเจ้า เราจะถอดถอนสิ่งที่มารซาตานมาปลูกมาหว่านเอาไว้ ออกจากผู้คนมากมายชีวิตของเราเราจะใช้สิทธิอำนาจที่จะต่อต้านต่อสู้กับบาปต่อสู้กับมารเรื่อยไปเพราะเราเป็นคนที่มีพระวิญญาณเพราะเราเป็นคนที่มีฤทธิ์เดชมีการเจิมเพราะเราเป็นลูกของพระเจ้าเราเคลื่อนไปในชีวิตที่มีหมายสำคัญและการอัศจรรย์ เราจะต้องยอมจำนนแล้วก็เชื่อแล้วก็ทำตามที่พระเจ้าได้ทรงตรัสกับเราเราจะไม่ท้อไม่ถอยแต่เราจะก้าวหน้าไปกับพระเจ้าอย่างไม่ธรรมดาข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพงขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่พระองค์ต้องการเราและยอมรับเราและปรารถนาที่จะสถิตอยู่กับเราและพระองค์ต้องการให้เราร่วมงานกับพระองค์และพระองค์ให้สิทธิอำนาจกับเราให้ความเชื่อที่มีหมายสำคัญและการอัศจรรย์เพื่อเราจะเผชิญกับปัญหาเผชิญกับบาปเผชิญกับผีมารซาตานและความยุ่งยากยุ่งเหยิงหรือสิ่งต่างๆที่ประเดประดังเข้ามาเมื่อเราโอพึ่งพาพระเจ้าเมื่อเราติดสนิทกับพระวิญญาณบริสุทธิ์เราจะไปต่อได้เราจะถอนรากถอนโคนอำนาจแห่งความมืดทำลายกิจการงานของมารซาตานเรื่อยไปเพราะเรามีการเจิมเพราะเราเป็นคนแห่งหมายสำคัญและการอัศจรรย์เหมือนเยเรมีย์บทที่หนึ่งข้อที่สิบเราจะรื้อถอนทำลายหักล้างพังลงล้มล้างกิจกรรมกิจการของมารซาตานอย่างต่อเนื่องเราจะอดทนเราจะพึ่งพาพระวิญญาณเราจะอาศัย ฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการต่อต้านยุทธอุบายของพยามารเจิมเราใช้เราให้เรามีความเชื่อเรื่องหมายสำคัญและการอัศจรรย์และเราจะชนะเสมอเราจะไม่เพิกเฉยต่อการเจิมหรือว่าต่อสิ่งที่พระเจ้าให้กับเราคือเรื่องฤทธิเดชเรื่องหมายสำคัญและการอัศจรรย์วันนี้เวลานี้เราต้องการการอัศจรรย์เราต้องการการเจิมเราต้องการการที่เราจะโอ้ปงจะกระจายราคาไปลึกกับพระเจ้าให้พระวิญญาณของพระเจ้าเคลื่อนไหว ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ในชีวิตของเราเพื่อเราจะสามารถที่จะชนะเสมอเราจะเป็นเครื่องมือของพระเจ้าเสมอเราจะต่อต้านมารต่อต้านบาปต่อต้านผีร้ายวิญญาณชั่วที่มาเบียดเบียนผู้คนมากมาย สรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าเราอธิษฐานขอพระเจ้าสถิตอยู่กับเราและขอพระเจ้าช่วยเหลือเราเจิมเราประทานกำลังเรี่ยวแรงให้กับเราเพื่อเราจะสามารถที่จะชนะแล้วชนะอีกเราขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าเรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระราชนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
อาเมน พระเจ้า
อาเมนสวัสดีผู้เผยด้วยค่ะเด้อสวัสดีผู้เผยค่ะ
พระเจ้า
อวยพร
พระเจ้าอวยพร
กำลังความร่างกาย ขอพระเจ้าอวยพร
อวยพรเช้าวันนี้
รับพระพรเต็มล้น เด้อ